ยางรถยนต์แข็งเท่าไหร่ปลอดภัยแน่นอน การตรวจสอบแรงดันลมยางเป็นสิ่งที่ง่ายและสำคัญ ที่เราสามารถทำได้เองเพื่อการขับขี่ที่ปลอดภัย ยางที่มีแรงดันที่ถูกต้องจะช่วยประหยัดน้ำมัน การลดลงของลมยางทุกๆ 1 ปอนด์ต่อตารางนิ้ว ส่งผลให้อัตราการใช้น้ำมันเพิ่มขึ้น 0.2% สรุปคือ ยิ่งความดันลมยางลดลงไปมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งกินน้ำมันเชื้อเพลิงมากขึ้นเท่านั้น ในทางกลับกันหากเติมลมยางแข็งเกินไป ถึงแม้ว่าจะช่วยประหยัดน้ำมัน แต่ประสิทธิภาพในการยึดเกาะถนนบนทางโค้งจะลดลง รวมถึงความสามารถในการหยุดรถหรือการเบรกที่อาจเป็นสาเหตุที่ทำให้ดอกยางสึก และอาจระเบิดได้เมื่อมีแรงกระแทก ดังนั้นยางที่มีแรงดันที่ถูกต้อง นอกจากจะช่วยประหยัดเงินแล้ว ยังเพิ่มความสามารถและยืดอายุการใช้งานของยางอีกด้วย ขั้นตอนง่ายๆในการตรวจสอบแรงดันลมยาง 1. ใช้มาตรวัดแรงดันลมยางที่ถูกต้อง 2. เติมลมยางตามค่าที่เหมาะสม ทั้งนี้ค่าแรงดันที่เหมาะสมของยางรถยนต์จะแตกต่างกันไปตามรุ่นของรถ แต่โดยทั่วไปคือประมาณ 30-35 ปอนด์ต่อตารางนิ้ว สามารถตรวจสอบแรงดันตามที่ระบุในคู่มือรถยนต์ หรือสามารถดูได้จากสติกเกอร์แนะนำที่ติดไว้บริเวณเสาฝั่งผู้ขับขี่ ตรวจสอบแรงดันลมยางอย่างน้อยเดือนละครั้ง จะช่วยให้การขับขี่ปลอดภัยและประหยัดค่าใช้จ่ายอีกด้วย แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือเครื่องมือวัดที่ใช้ในการทดสอบและตรวจสอบต้องได้มาตรฐาน จึงจะทำให้ผลการวัดต่างๆ ถูกต้องและแม่นยำ ห้องปฏิบัติการความดันและสุญญากาศ สถาบันมาตรวิทยาแห่งชาติ รับผิดชอบในการจัดหาและรักษามาตรฐานทางด้านความดันและสุญญากาศให้สอดคล้องตามมาตรฐานสากล เพื่อใช้อ้างอิงและกำหนดเป็นมาตรฐานสูงสุดของประเทศ สถาบันมาตรวิทยาแห่งชาติเราปลูกฝังวัฒนธรรมคุณภาพในประเทศไทย